หาย่างเล่น ทุ่งนาข้างทางยามแลง คุณนายเหยียบขี้ตม
เอา
สบายดีพี่น้อง
ได้ละบัดนี้
ไม่หยัง
กิโล โอ้ย มันเห็ดหลอกตาเขาเด้เนาะ
พี่น้องสังเกตคนถือขู่พี่น้อง คนถือขู่วัดย่านเด้อพี่น้อง <laughs> สังเกตเลี้ยวไปเลี้ยวมาในย่านผีหลอก
ย่านที่พี่สัง
บ่เคยมาป่า มาป่าเราย่านบัดนี้
อาโก้กูเมื่อยแล้ว
ได้ยักตัวไป
กูซื้อกินกับบ่ได้ถูกปานนี้แล้วเนาะ ตัวละ500 กีบนะ
เออไม่โยนใส่คนสวยเลยนั่นขี้ดินนะ มาคนขี้โปมย่ำแรงพี่น้อง เอามันว่าไปก็ฟ้าจะมาหาคนขี้โปมมาดัน นั่น ตัวที่สอง เออ ไหนขอดูหน่อย โอเค
เอาทางมา
ใส่ถัง รู้เรื่องเลยพี่น้องเลย ได้สองตัวแล้ว
ออกกำลังกายเนาะ
โอ้ยขันกล้องอันตัวนี้ ขอให้ผู้เจ้าอ่อนซ่อนผู้ถือขู่เด้อพี่น้อง รู้เลี้ยงบ่สันพี่น้องเอ้ย ถือขู่น้องคนแม่นะ ย่างตามแม่ไปแล้วลูก เดินไป เดินตามแม่ไป ย่าง เร็ว ไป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  อย่าช้านะโจรสลัดมานะนี่เลยแม่
แม่นบ่
เงี้ย สั่งมาถามเจ้าพ่อจิโปมสมัยเด็กหน่อย
สมัยเด็กน้อยเนี่ยได้เคยขุด
ว้าตัวฮะตะกี้เฮาขุดน้ำตารางเฮียนทันได้ล่ะบ่ได้ออกมาป่าปานนี้ซ้ำ ตะกี้แถวตารางเฮียนเฮาสิอึดตะกี้
ผมใช้ก็บ่เห็นหูบัด
อย่าเอามือไปแง่นะฮะเป็นขี้เข็บ ขี้เข็บมันเข้ามาหากิน ขี้เข็บมันมักมากินญี่ปุ่น บ่เห็นแล้ว เออเอาลูกเจ้าหน่อย
มาพี่ละ ยังงั้นแม่เด้อ คอยมันอยู่ในต้นไม้ ฟันหมด
เดินเดินเดิน อย่าขี้ค้าน เดี๋ยวเจอการ์ตูนโจรสลัด เว้าดูได้ซุมือเพิ่นบ่ค่อยย้านเอาเด้อ ย้านบ่กลัว จื้อกูให้แม่ <laughs> จะควบเลยพี่น้อง ถ้าไปย่างเหรียญต่างออกกำลังกายพี่น้องได้แล้วสองตัว หาคนจีโปมยำแรง วิถีชีวิตคนมันนอกเข้า หาพี่น้องอยู่เมืองนอกเมืองหน้าอยู่กรุงเทพ ได้เบิ่งแล้วก็สิได้เว้าว่า โอ้ยเอี้ยคิดฮอดตั้งแต่ เอี้ยอยู่บ้านได้กี่ได้เนาะอีพ่อพาไปขุดได้กี่ก็สิว่าเนาะ มีแต่ห้อยคนขุดพี่น้อง ไปลูก ระมัดระวังนะ
ลงมา
ย่างมาเร็ว
แต่เกือบอันนี้นะ
<laughs> เอาย่างเรียนเนาะ กวนมาชั่วโมงหนึ่งได้สองตัว สร้างแต่บางหญ้าล่ะพี่น้องเลย อย่าดึงผ้าเพิ่นยางเร็วเกือบเพิ่นมันคู่ใหญ่
แม่สิขุด กระปูเด้อ กระปูเด้อ นี่พ่อ
ได้อีหลีบ่ เออพี่น้องกับปูหน้าบัดนี้
ขุดกระปูยังบ่เมื่อยเที่ยว
เออเอามานะ
มาขุดกระปูดีกว่านะ นี่
นี่หู้หนึ่งอยู่นี่นะ
ไหน
อยู่ข้างอันเสาปูนนะ
ก็เอาไปได้
ได้เทิงกระปูบัดนี้ อยู่ในมีน้ำก็มีกระปู
เขาจะเห็นอยู่ในหูหนึ่งมาพี่ลูก อันนั้นยาวมาพี่ลูก มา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  เคยดองตำหู
ตัวน้อยๆเท่านั้น
เอ้ยหามึงตกใจ
กี่กระเดียน
ไอ้ยะ อุ้ย
ไส้เดือนอันนี้นะ
กลัว
นี่เด้อเอาไปปลากินมักเลย เอาไปใส่เบ็ดนะ
เดี๋ยวลูกอ่ะนี่
ไปได้อีกแล้ว เอาเบิ่งนะตัวที่สาม
โอ้ยหนีบมือกู
เออ ได้กระปูนี่ กระปูนี่ได้ง่ายก่อน
มาพี่แม่มึง นี่คอย
<laughs> จับก็บ่เป็นทีเราดิ
มือคอยยาว โอ้ นี่หูมันนี่
ระวัง
อย่ามองแม่เจ้า อย่ามองลูก
ถอยออกถอยออกมา
โอ้เหือยัง
มันไม่ตำตา
ยับออกแม่บอกค่ะ
ถอยออกมา
โอ้ยเสียง ลูกมัน
ไอ้ น้อย ไปลูก ขุดกระปูย่ำแรง นี่แล้วพี่น้อง อันนี้สายยังนิมนต์เนี่ย ไปเวียดนามพุ่นบ่เนี่ย ที่ชีวิตยามแรง หาย่างเล่น ทงหน้าข้างทางยามแรง คุณนาย เหยียบขี้ตม บรรยากาศอยู่ลาวยามแลงพี่น้อง รถนี่หลายขนาด พี่น้อง วันนี้ก่อนสิเมีย มาแวะอันบ้านพูดคุยเล่นนำแม่น้อยกับพ่อวัน แต่ว่าก่อนจะไปเฮียนนางอ้นน่ะเบิ่งเป็ดเราก่อน เป็ดเราคือหลายแท้วะ นี่บ่อันหม่องอัน ข้อยเห็นลาวลงอันกล้องวงจรลาว อันผู้มาขโมยเป็ดลาวอยู่ประตูนั่นเนาะ โอ้ พี่น้อง พี่น้องเห็นบ่เพิ่นเป็ดลาว โอ้ย ตะเว็นพอดี โอ้ มุมนี่สวย โอ้ เป็ดลาวหลายเนาะ อยู่ใต้ต้นกอกพอดีเลย กับต้นกระถิน อันนี้ก็ต้นมะกอก กับลาบหมู โอ้ เลือดแดงเป็ดก็ดี คักกันเนาะพี่น้องครับนี่เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จะลาไปก่อนเด้อพี่น้อง มาจบที่นำมันเป็ดพ่อวันพอดี ย่างกายมาเห็นมันงาม เศรษฐกิจพอเพียงเรา อันนั้นก็เป็นฟาร์มกบเราเนาะ อันนั้นเนาะ ลาไปก่อน สวัสดีครับ